สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุยข่าวรอบโลกกับ VOA ภาคภาษาไทยกลับมาพบกับคุณผู้ฟังนะครับสำหรับวันพุธที่ 23 ธันวาคม 2563 ตามเวลาในประเทศไทยวันนี้ 3 หนุ่ม 3 มุมนะครับผมทรงพจน์สุภาผลคุณรัตพลอ่อนสนิทและคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยมาร่วมพูดคุยข่าวให้ฟังกันนะครับ หัวข้อข่าววันนี้นะครับยังไม่พ้นเรื่องของโควิด -19 ซึ่งตอนนี้ยอดติดโควิดในอเมริกาทะลุ 18 ล้านรายไปแล้วนะครับเราจะมีรายละเอียดเรื่องนี้ แล้วก็เรื่องที่รัฐสภาสหรัฐผ่านกฎหมายบรรเทาทุกข์จากโควิด 9 แสนล้านดอลลาร์เพิ่งผ่านสดๆร้อนๆเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ โควิดกลายพันธุ์พาอังกฤษโบกมือลาปี 2020 ด้วยความไม่แน่นอน เวียดนามกับอังกฤษนะครับจ่อลงนามข้อตกลงการค้าเสรีหลังจากที่มีการแยกตัวของอังกฤษออกจากสหภาพยุโรป เรื่องที่ชีวิตของคนเราจะเปลี่ยนไปอย่างไรหลังจากที่โควิด -19 ผ่านพ้นไปเรื่องนี้จะ เป็นการมองไปในอนาคตนะครับและส่งท้ายวันนี้นะครับชาวสิงคโปร์ผุดไอเดียกางเต็นท์กลางสนามบินใหญ่ ในสิงคโปร์นะครับในช่วงหยุดยาวปีใหม่จะเป็นอย่างไรต้องมาติดตามกัน เริ่มกันที่ข่าวแรกวันนี้นะครับคุณรัตพลอ่อนสนิทจะมาพูดถึงว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในสหรัฐตอนนี้นี่พุ่งทะลุ 18 ล้านรายเข้าไปแล้วนะครับคุณรัตพลเชิญครับ
ใช่ครับ ตามที่คุณทรงพจน์ว่านะครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อในอเมริกาเนี่ยทะลุ 18 ล้านราย แล้วก็ที่เป็นไมล์ที่น่ากลัวก็คือว่า ช่วง 6 วันที่ผ่านมาเนี่ยแตะ 1 ล้านคนนะฮะผู้ติดเชื้อเฉพาะ 6 วันนะฮะซึ่งถือว่าเป็นสถิติใหม่ที่น่ากังวลยิ่งนะฮะตอนนี้ในอเมริกามีผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 แล้ว 320,000 ราย ยังคงเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ข่าวเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นขณะที่มีรายงานจากอังกฤษว่าพบการกลายพันธุ์ของโควิด -19 ที่ทางการอังกฤษบอกว่าแพร่กระจายได้ รวดเร็ว
ครับ
มากกว่าโควิดสายพันธุ์เดิมนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับผู้เชี่ยวชาญบอกว่าแม้จะพบสายพันธุ์นี้ก็ตาม หรือว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยจะพบในอเมริกาด้วยก็ตาม โดยศูนย์ CDC ของอเมริกาเชื่อว่ามีผู้พบ ติดโควิดกลายพันธุ์เนี่ย 51,000 รายแต่นะฮะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าวัคซีนที่ขณะนี้เนี่ยนำไปสู่ประชาชนทั้งของบริษัทโมเดอร์นาแล้วก็ของไฟเซอร์และไบโอเอ็นเทคเนี่ยยังคงปราบโควิดได้นะฮะ
อืมครับ
ศูนย์ CDC ก็ได้ยืนยันนะข้อมูลนี้รวมทั้ง ตัวรัฐมนตรีสาธารณสุขของสหรัฐอเล็กซ์อาซานะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ Fox News ในวันอังคารนะว่า วัคซีนของบริษัท 2 บริษัทที่ว่ามานะที่ได้รับการอนุมัติจาก FDA นี้มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะป้องกันกับโคโรนาไวรัสกลายพันธุ์นะครับ นอกจากนั้นแล้วนายแพทย์แอนโทนีฟาวชีก็ได้รับวัคซีนดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้กล่าวถึงการระบาดของโคโรนาไวรัสกลายพันธุ์ในอังกฤษนะว่า
อือฮึ
โควิด -19 ที่กลายพันธุ์เนี่ยอาจจะเริ่มแพร่ระบาดในสหรัฐแล้วในตอนนี้และแม้ว่าการตรวจสอบเฝ้าระวังเป็นสิ่งจำเป็นนะฮะในการติดตามการแพร่ของโควิด -19 ก็จริงแต่ว่ามาตรการการเดินทางค่อนข้างจะเข้มงวดเกินไปถ้าถึงขั้นปิดพรมแดนนะฮะทางการก็ไม่ควรที่จะตื่นตระหนกกับเหตุนี้จนเกินไปนะฮะตอนนี้ชาวอเมริกันมากกว่า
ครับ อือฮึ
600,000 คนนะฮะ 600,000 คนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในสหรัฐก็ได้รับวัคซีนกันนะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะคงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็คนกลุ่มเสี่ยงต่างๆนั้นได้รับวัคซีนกันทั่วถึงมากขึ้นแค่ไหนครับคุณทรงพจน์
อือฮึ อืม ครับขอบคุณครับคุณรัตพลครับจากข่าวที่น่าตกใจมาที่เรื่องราวที่น่าดีใจเกี่ยวกับโควิด -19 บ้างนะครับต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนอเมริกันในช่วงก่อนคริสต์มาสนะครับเมื่อรัฐสภาสหรัฐเนี่ยผ่านร่างกฎหมายงบประมาณแห่งชาติฉบับใหม่นะครับมูลค่า 1 ล้านล้าน4แสนล้านดอลลาร์เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับซึ่งพ่วงแผนช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 มูลค่า 9 แสนล้านดอลลาร์เข้ามาด้วยนะครับซึ่งเป็นแผนที่หารือกันมายาวนานหลายเดือนนะครับสมาชิกรัฐสภาจากพรรครีพับลิกันและพรรคเดโมแครตก็ผ่านร่างกฎหมายที่ว่านี้ก่อนเที่ยงคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาในสหรัฐซึ่งเป็นกำหนดเส้นตายนะครับโดยที่มีเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นที่จะมีเวลาที่จะนั่งตรวจสอบรายละเอียดของร่างงบประมาณฉบับใหม่ซึ่งมีความยาวมากกว่า 5,000 หน้านะครับขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้ก็คือให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ลงนามรับรองซึ่งก็คาดว่าจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่วันจากนี้นะครับก่อนที่จะมีผลบังคับใช้ในช่วงก่อนสิ้นปีนี้โดยที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับสตีเวน มนูชินบอกว่าชาวอเมริกันหลายล้านคนน่าจะได้เริ่มรับเช็คช่วยเหลือเพื่อบรรเทาทุกข์จากโควิด -19 ชุดใหม่เนี่ยตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปคือได้รับก่อนที่จะถึงปีใหม่แล้วก็ทยอยได้รับไปเรื่อยๆหลังจากปีใหม่ไปแล้วนะครับโดยภายใต้ร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับ ผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า 75,000 ดอลลาร์ต่อปีนะครับจะได้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นเช็คโดยตรงนะครับ600 ดอลลาร์แต่ว่าผู้ที่มีรายได้สูงกว่านั้นก็จะได้ลดหลั่นกันไปนะครับ นอกจากนี้ชาวอเมริกันที่ตกงานก็จะได้รับเงินสนับสนุนระยะสั้นอีกสัปดาห์ละ300 ดอลลาร์เพิ่มเติมจากสวัสดิการคนตกงานตามปกติด้วยนะครับ งบประมาณที่ว่านี้ก็ยังรวมถึงการอุดหนุนรอบใหม่ให้กับธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จัดสรรเงินให้กับโรงเรียนต่างๆให้ทางผู้ให้บริการด้านสุขภาพแล้วก็คนเช่าบ้านที่ไม่สามารถจ่ายค่าเช่าบ้านได้นะครับมูลค่ารวมๆเนี่ยเกือบ 300,000 ล้านดอลลาร์นะครับ แต่ที่น่าสังเกตคืองบประมาณที่เพิ่งผ่านไปไม่ได้รวมถึงงบประมาณพิเศษสำหรับรัฐบาลส่วนท้องถิ่นต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่พรรคเดโมแครตเนี่ยต้องการ รวมทั้งไม่มีเงื่อนไขที่จะปกป้องภาคธุรกิจอเมริกันจากการถูกฟ้องร้องในคดีความที่เกี่ยวข้องกับโควิด
อืม
-19 ตามที่พรรครีพับลิกันต้องการอีกด้วยนะครับก็มีส่วนที่ต้องไม่ได้ตามที่ต้องการทั้งสองพรรคนะครับสำหรับร่างงบประมาณฉบับใหม่ฉบับนี้นะครับ ครับจากเรื่องของสหรัฐนะครับกลับไปที่อังกฤษอีกทีคุณรัฐพลพูดมาแล้วนะครับเรื่องของโควิดกลายพันธุ์ซึ่งตอนนี้ทำให้หลายประเทศต้องสั่งระงับเที่ยวบินที่มาจากอังกฤษนะครับก็พูดถึงว่ากรณีนี้ก็ทำให้อังกฤษเนี่ยโบกมือลาปี 2020 ไปด้วยความไม่แน่นอนใช่ไหมครับคุณรัฐพล
ใช่ครับ เพราะว่าเรื่องปากท้องนะครับ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็เราจะนึกถึงภาพการเลี้ยงฉลองรับประทานอาหารถึงแม้ว่าการอยู่ในที่ชุมชนนั้นเป็นที่ทราบกันว่าทำไม่ได้หรือว่าต้องรักษาระยะห่างแล้วก็ป้องกันแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้คาดคิดมาก่อนเรื่องของความชะงักงันหรือความระส่ำระสายในการขนส่งสินค้าประเภทอาหารเพราะว่าอังกฤษเนี่ยพอมีข่าวถึงโควิดกลายพันธุ์นะฝรั่งเศสก็ปิดเส้นทางที่
ครับ
รถบรรทุกจากเมืองท่าของอังกฤษคือเมืองโดเวอร์เนี่ยขับมาทางฝรั่งเศสแล้วก็เป็นจุดผ่านสำคัญสู่แผ่นดินใหญ่ของยุโรปนะ
อืม
เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้มีรถบรรทุกนับพันคันนะคนขับรถบรรทุกที่รออยู่ที่ไม่ได้ข้ามฝั่งกลับมา กังวลอยู่นะว่าจะได้พบกับครอบครัวหรือไม่นะในช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะหลายคนบอกว่าประสบปัญหาทั้งเรื่องการความเป็นอยู่นะการดูแลเรื่องการเข้าห้องน้ำห้องท่าอะไรเหล่านี้เดือดร้อนกันมากในบริเวณเหล่านั้นแต่ขณะเดียวกันก็ยังมีความหวังเริ่มเห็นขึ้นมานะฮะเมื่อ รัฐบาลของสหภาพยุโรปหรือว่า EU เนี่ยออกข้อแนะนำครับคุณทรงพจน์ว่า
ครับ
ผู้ที่ต้องการกลับมาเจอกับครอบครัวนั้นควรจะทำเช่นนั้นได้นะฮะแต่ว่าก็ต้องตรวจว่าติดโควิด -19 หรือไม่แล้วก็ต้องยอมกักตัวนะเพื่อที่จะสะเดาะ ปลดล็อกดังกล่าวเพื่อให้คนที่ขนส่งนั้นได้กลับมาแล้วก็รถบรรทุกนั้นก็ได้กลับมาขนสินค้ากลับไปที่ยุโรปนะฮะพูดถึงรถขนส่งสินค้ากลับไปที่อังกฤษนะฮะ อังกฤษเนี่ยบริเวณเส้นทางจากเมืองโดเวอร์ขับมาฝรั่งเศสซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อเนี่ยแต่ละวันมีรถบรรทุกถึงหมื่นคันนะฮะ
อืม
ที่ขับใช้เส้นทางนั้นแล้วก็การที่ฝรั่งเศสเนี่ยไม่เปิดพรมแดนให้รถบรรทุกกลับเข้ามาเนี่ยทำให้เกิดความกังวลนะเพราะว่า20%ของสินค้าภาคพาณิชย์เนี่ยใช้เส้นทางดังกล่าวในการขนส่งสินค้านะ เรื่องอาหารนั้นเป็นเรื่องสำคัญโดยบริษัท ซูเปอร์มาร์เก็ต2แห่งใหญ่อันดับต้นๆของอังกฤษก็คือ Tesco แล้วก็ Sainsbury ได้บอกนะครับว่า อาจจะเกิดการขาดแคลนสินค้าประเภทอาหารขึ้นนะถ้า ความชะงักงันนี้เนี่ยยังคงดำเนินต่อไปนะฮะ EU ก็จึงบอกว่าการขนส่งสินค้าเนี่ยควรที่จะกลับมาเป็นปกติในเร็ววัน เสียงสะท้อนอีกด้านหนึ่งนะก็มาจากสมาคมผู้ประกอบการนะฮะ British Retail Consortium นะได้บอกว่าถ้าเหตุการณ์ชะงักงันนี้เนี่ยดำเนินต่อไปถึงวันพุธก็อาจจะเกิดการขาดสินค้าอันดับต้นๆก็คือประเภทผักแล้วก็ผลไม้นะฮะหลังวันคริสต์มาสนะฮะ ในขณะเดียวกันคนอังกฤษเองซึ่งตอนนี้ก็ บางคนนะไม่สบายใจอยู่แล้วว่าสภาพการหลังจากที่อังกฤษออกจากสหภาพยุโรปหรือว่า Brexit เนี่ยที่จะเกิดขึ้นใน2สัปดาห์แล้วเนี่ยเรื่องการเจรจาเป็นอย่างไรเพราะว่าตอนนี้รายละเอียดของความตกลงกับประเทศคู่ค้าในสหภาพยุโรป
ครับ
ก็ยังไม่สามารถที่จะสางความแตกต่างกันได้ณจุดนี้ขณะที่เส้นตายก็ใกล้มาถึงเต็มทีนะฮะ
อือฮึ
สำนักข่าว AP นะก็ได้สัมภาษณ์คุณจิมกิฟสันวัย 73 ปีนะฮะ เขาบอกว่าแค่ประชาชนเจอหนึ่งเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นโควิดกลายพันธุ์หรือว่า
อืม
Brexit เนี่ยก็สร้างความยากลำบากหรือว่าเป็นข่าวร้ายแก่ประชาชนมากพอแล้วนะฮะ ถ้าเจอสองข่าวพร้อมๆกันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงความยากลำบากของประชาชนนะเขาเปรียบเทียบนะครับว่าเหตุการณ์ปัจจุบันนี้เนี่ยเปรียบเหมือนสิ่งที่โหมกระหน่ำเข้ามาทำให้เกิด
อือฮึ
พายุที่รุนแรงจัดสำหรับ ชาวอังกฤษนะฮะนั่นก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอังกฤษซึ่งตอนนี้เนี่ยความหวังอย่างน้อยนะครับก็คาดว่าจะมีการคลายล็อก เรื่องรถบรรทุกจากเมืองโดเวอร์เพราะว่าผู้นำอังกฤษแล้วก็ผู้นำฝรั่งเศสก็พยายามที่จะเจรจาหาข้อยุติกันในเรื่องนี้ครับคุณทรงพจน์
ครับ ครับขอบคุณครับคุณรัตพลเป็นเรื่องที่ชาวอังกฤษบอกว่าโอ้โหโหมกระหน่ำหลายด้านเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดกลายพันธุ์เรื่องของ Brexit หรือการแยกตัวจากสหภาพยุโรปพูดถึงเรื่องของ Brexit นะครับคุณรัตพลและคุณคมสันก็ส่งผลกระทบไม่ใช่เฉพาะแค่ในอังกฤษหรือว่าสหภาพยุโรปเท่านั้นส่งผลกระทบไปในหลายๆประเทศโดยเฉพาะคู่ค้าของอังกฤษนะครับ ประเทศหนึ่งที่ผมจะยกตัวอย่างขึ้นมาพูดในวันนี้ก็คือประเทศเวียดนามนะครับซึ่งกำลังจะทำลงนามในข้อตกลงการค้าเสรีกับอังกฤษนะครับหลังจากที่อังกฤษแยกตัวออกจากสหภาพยุโรปโดยทั้งสองประเทศเนี่ยทำความตกลงเป็นการเจรจาบรรลุกันไปแล้วเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาตอนนี้ที่รออยู่ก็คือการลงนาม นักวิเคราะห์บอกนะครับว่าข้อตกลงฉบับนี้เนี่ยอาจจะช่วยกระตุ้นภาคการผลิตของเวียดนามที่ตอนนี้เนี่ยซบเซาเหลือเกินจากการระบาดของโควิด -19 ได้นะครับโดยคาดว่าจะช่วยให้เวียดนามเนี่ยสามารถลดต้นทุนด้านภาษีศุลกากรเวลาส่งสินค้าไปที่อังกฤษเนี่ยได้ประมาณ150ล้านดอลลาร์ขณะที่อังกฤษเองก็จะสามารถลดต้นทุนได้ประมาณ36ล้านดอลลาร์นะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากสถานทูตอังกฤษประจำกรุงฮานอยนะครับปัจจุบันมูลค่าการค้าระหว่างเวียดนามกับอังกฤษอยู่ที่ระดับประมาณ 1,600 ล้านดอลลาร์ต่อปีนะครับซึ่งเพิ่มขึ้น 3 เท่าจากเมื่อ 10 ปีก่อนก็ถือว่าเป็นคู่ค้าสำคัญอีกประเทศหนึ่งของเวียดนามเลยทีเดียวนะครับ ที่ผ่านมานั้นเราได้ข่าวนะครับว่าเวียดนามเนี่ยการระบาดของโควิด -19 เนี่ยไม่รุนแรงเท่ากับประเทศอื่นๆนะครับแต่ว่าภาคการผลิตของเวียดนามเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะนะครับเพราะว่าประเทศทางตะวันตกเนี่ยระงับการนำเข้าสินค้าหลายๆอย่างที่ผลิตในเวียดนามนะครับโดยผลการสำรวจของบริษัทวิจัยเอกชนในเวียดนามบอกนะครับว่าครึ่งหนึ่งของบริษัทต่างๆในเวียดนามลดขนาดธุรกิจลงไปแล้วนะครับเนื่องจากผลกระทบของโควิด -19 ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเพราะว่าภาคการผลิตในเวียดนามเนี่ยมีสัดส่วนถึง 25% ของ GDP ของเวียดนามนะครับก็แน่นอนว่ากรณีนี้จะทำให้ธุรกิจของเวียดนามต้องเปลี่ยนโฉมหน้าไปแน่นอนนะครับสำหรับการระบาดของโควิด -19 พูดถึงการเปลี่ยนโฉมหน้าไม่ใช่เฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ชีวิตวิถีชีวิตของผู้คนทั่วโลกเปลี่ยนไปแน่นอนจากการระบาดของโควิด -19 หลายๆคนพูดถึงว่า New Normal หรือว่าหลังจากนี้ต่อไปโควิดผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย รูปแบบการดำเนินชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้คุณคมสันศรีธนวิบูลชัยจะมาพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟังกันเชิญครับ
ครับผมช่วงปีที่ผ่านมานะครับหลายอย่างเปลี่ยนไปจริงๆเลยครับคุณทรงพจน์ครับเราเริ่มใช้ชีวิตแบบ New Normal ครับตอนนี้การทักทายแบบจับมือหรือว่าการโอบกอดกลายเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยจะได้เห็นกันแล้วรวมถึงการทำงานแบบรีโมททางไกลนะครับก็กลายเป็นวิถีชีวิตที่เราเริ่มคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับคำถามก็คือสิ่งเหล่านี้ครับที่เป็น New Normal จะอยู่กับเราหลังการแพร่ระบาดสิ้นสุดหรือไม่ ทาง VOA นะครับมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์แพทย์และก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านระบาดวิทยานะครับชื่อว่าบารันเมทามาครับซึ่งกำลังศึกษาเรื่องการแพร่กระจายและก็การควบคุมโรคจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียเขาบอกครับว่าตัวเขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันในประเด็นนี้แต่ก็มีแนวโน้มนะครับว่าประชาชนนั้นจะรักษาแล้วก็เก็บบางพฤติกรรมเอาไว้อย่างเช่นการล้างมือหรือว่าการเช็ดถูพื้นผิววัสดุต่างๆก่อนการใช้งานครับ ซึ่งอีกเรื่องนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของ New Normal ที่แท้จริงเลยก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยในพื้นที่สาธารณะครับถ้าเกิดย้อนกลับไปในช่วงปี 2019 นะครับเรานึกภาพไม่ออกจริงๆครับที่จะเห็นคนใส่หน้ากากอนามัยเดินไปเดินมาในประเทศสหรัฐแต่ว่าเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยในพื้นที่สาธารณะนะครับเอาเข้าจริงๆก็เป็นเรื่องที่ปกติของหลายประเทศนะครับอย่างประเทศในเอเชียตะวันออกหลายแห่งก็สวมใส่กันเป็นสิ่งที่เห็นได้ทั่วไปโดยเฉพาะหลังเหตุการณ์การแพร่ระบาดของ SARS นะครับแล้วก็การติดเชื้อไวรัสในระบบทางเดินหายใจที่เพิ่มขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2546 ครับส่วนในประเทศสหรัฐอย่างช่วงปลายปีแบบนี้โดยรวมนะครับมีนโยบายจากทั้งหมด 37 รัฐครับรวมทั้งกรุงวอชิงตันและก็เปอร์โตริโก ออกนโยบายครับขอให้ประชาชนสวมใส่หน้ากากเวลาออกไปข้างนอกแล้วก็ต้องเจอผู้คนนะครับคำถามที่ว่าการใส่หน้ากากในพื้นที่สาธารณะหลังโควิด -19 สิ้นสุดลงจะเป็นอย่างไรครับ VOA ครับได้ไปพูดคุยกับบอริส รัชนีแอกนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขจากมหาวิทยาลัยแมริแลนด์เขาคาดการณ์ครับว่าอาจจะเป็นไปได้ยากนะครับที่จะเห็นคนในประเทศสหรัฐใส่หน้ากากอนามัยหลังโควิด -19 ครับเพราะขนาดในสถานการณ์ที่ตึงเครียดขณะนี้ตอนนี้ยังมีความลำบากจริงๆครับที่จะขอร้องให้คนบางกลุ่มนั้นสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างไรก็ดีนะครับผู้เชี่ยวชาญท่านนี้มองว่าชาวสหรัฐจะสวมใส่หน้ากากกันในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ครับเพื่อป้องกันเชื้อไข้หวัด
อืม
นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญคนดังกล่าวนะครับยังคาดการณ์ว่าการทักทายแบบจับมือหรือว่าโอบกอดก็จะลดลงนะครับเราน่าที่จะได้เห็นคนใช้มือโบกมือทักทายกันไปมาแทนมากกว่า ส่วนภาคธุรกิจนะครับก็มีการคาดการณ์กันว่าจุดไหนที่มีการสัมผัสก็จะมีการลดลงไปครับอย่างเช่นปกติตอนนี้เราซื้อสินค้าเสร็จใช่ไหมครับเราก็จะต้องมีการเซ็นชื่อในใบเสร็จในอนาคตเชื่อว่าขั้นตอนแบบนี้ก็อาจจะถูกลดลงไปเช่นเดียวกันครับ
อืม อืม
ส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับที่ถูกกล่าวถึงในรายงานฉบับนี้ก็คือการทำงานจากที่บ้านครับผู้เชี่ยวชาญมองว่าการเกิดโรคระบาดครั้งนี้เป็นการเปิดช่องโอกาสนะครับสำหรับการทำงานออนไลน์อย่างแท้จริงและก็เชื่อว่าการที่คนทำงานจากที่บ้านอย่างในปัจจุบันคือปัจจัยหนึ่งครับที่ช่วยให้การแพร่ระบาดนั้นถูกยับยั้งได้ครับซึ่งคนไทยอย่างเราก็คงจะปลอดภัยหน่อยนะครับเพราะว่าเราใช้การไหว้ในการทักทายแบบไม่ต้องถึงเนื้อถึงตัวแล้วก็ส่วนการใส่หน้ากากอนามัยคงจะต้องมารอดูอีกทีนะครับว่าหลังโควิด -19 สิ่งนี้ยังจะเป็นเรื่องปกติในสังคมหรือไม่ครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณคมสันครับก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ฮะก็มีตัวอย่างของ New Normal อีกอย่างหนึ่งนะครับแต่เป็นที่สิงคโปร์นะครับเป็นเรื่องของการปรับตัวในยุคที่ไม่สามารถเดินทางไปไหนได้โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่นะครับซึ่งปกติแล้วครอบครัวชาวสิงคโปร์เนี่ยช่วงปีใหม่ก็คล้ายๆกับที่เมืองไทยก็คือจะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศบ้างอะไรบ้างแต่ในขณะที่การระบาดของโควิด -19 กำลัง รุนแรงนะครับก็มีการจัดกิจกรรมพิเศษครับชาวสิงคโปร์ส่วนหนึ่งเนี่ยจัดกิจกรรม ให้ไปกางเต็นท์นะครับที่สนามบินชางฮีซึ่งเป็นสนามบินใหญ่ในสิงคโปร์ไปกางเต็นท์ข้างในเลยนะครับแล้วก็ คิดราคานะครับไม่ได้ให้ไปกางเต็นท์ฟรีๆโดยคิดราคาค่าไปกางเต็นท์เนี่ย270 ดอลลาร์ต่อคืนนะครับซึ่งก็ไม่ใช่ราคาถูกเลย หรือประมาณ 8,100 บาทถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับก็จะรวมค่าบัตรกำนัลช้อปปิ้งนะครับเพราะว่าไปอยู่ในสนามบินแล้วก็จะมีร้านจับจ่ายซื้อสินค้ามากมายดังนั้นเนี่ยให้อยู่ในนั้นแล้วก็ช้อปปิ้งซื้อสินค้าไปด้วย
อือฮึ
ในสนามบินชางฮีแห่งนี้นะครับ ภายนอกอาจจะดูเหมือนสนามบินทั่วไปแต่ข้างในเนี่ยเขาจัดให้เป็น มีสวนดอกไม้นะครับมีทางเดินป่ามีน้ำตกในร่มดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเวลาไปกางเต็นท์ข้างในนั้นจะเหมือนกับการได้ไปผจญภัยกลางแจ้งโดยที่ไม่ต้องกลัวแมลงยุงไม่ต้องกลัวฝนตกแล้วก็นอกจากนี้ยังมีแสงไฟจากคริสต์มาสเนี่ยประดับประดาโดยรอบสนามบินด้วยนะครับ ใครที่คิดว่าเอ๊ะทำไมถึงจะต้อง ไปกางเต็นท์ที่สนามบินจะมีคนไปหรือเปล่า เอาเข้าจริงแล้วกลายเป็นว่าเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมมากนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยขายหมดเกลี้ยงไปจนถึงวันที่ 28 ธันวาคมซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าชาวสิงคโปร์เนี่ยต้องการที่จะไปสัมผัสบรรยากาศแปลกใหม่ กันในช่วงนี้นะครับในขณะที่การเดินทางทำได้ยากแล้วก็พื้นที่ต่างๆเนี่ยจำกัดนะฮะก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งสำหรับ New Normal ซึ่งเรายกมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็ส่งท้ายสำหรับ VOA ที่ภาคภาษาไทยที่เราพูดคุยกันวันนี้ผมทรงพจน์ สุภาผลต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ